ก็ตอนประมาณตี 3พี่เพชรก็เที่ยวอยู่เนาะก็เห็นแกโพสต์ด่าพี่เพชรอะไรเงี้ยก็ไม่เป็นไรค่ะแม่อาจจะเครียดนะคะก็ไม่เป็นไรไม่โกรธไม่ว่ากันนะคะแต่ว่าแม่ก็เบาๆกับหนูบ้างเพราะว่าเราก็เป็นคนสู้คนไงเข้าใจไหมล่ะคือเขาไปอาศัยอยู่กับพี่เพชรที่ขอนแก่นเนาะแล้วเขาก็สร้างความเดือดร้อนแต่งเรื่องปั้นเรื่องใส่ร้ายพี่เพชรสารพัดสารเพแล้วก็พี่เพชรไม่เคยโกรธเขาแล้วเกิดแม่เดือดร้อนอะไรก็บอกหนูหนูก็ยินดีช่วยถ้าแม่กล้าอยากจะโทรมาหาหนูกล้าที่จะโทรมาเอาโหสิกรรมซึ่งกันและกันหนูก็ยินดีที่จะช่วยแม่นะคะ
อ่ะยังไงครับแม่วันนี้มา ต้อนรับน้อง
ใช่ค่ะก็ตื่นขึ้นหน้าขึ้นผมตั้งแต่ตี 5นะคะแล้วก็เพิ่งมาถึงที่นี่แล้วก็รู้สึกว่าโอ้โหบรรยากาศดูด้านนะคะคนเยอะมากโอปอมารับน้องแล้วนะคะแล้วก็วันนี้ดีใจที่น้องแบบนำมงฟ้ากลับมาให้คนไทยได้มีความสุขกันค่ะ
ความรู้สึกพี่เพชรเป็นยังไงบ้าง
พี่เพชรดีใจตั้งแต่วันที่รู้ว่าเขามงแล้วเนาะเราก็นั่งดูอยู่หน้าทีวีนะคะแล้วก็รู้อยู่แล้วแหละว่ายังไงวันนี้มันต้องเป็นวันของประเทศไทยนะคะแล้วก็ขอบคุณโอปอที่ทำให้เพชรคนหนึ่งเนี่ยที่เป็นแฟนนางงามมีความสุขค่ะ
หลังจากนี้พี่เพชรพูดพี่เพชรอยากจะบอกอะไรน้องไหมครับแบบว่าให้น้องปฏิบัติอันหน้า
ก็ ใช่พี่เพชรเชื่อว่าโอปอทำได้ดีอยู่แล้วเนาะเอาง่ายๆเพราะถึงไทยเมื่อเช้าแอบเห็นภาพน้องโอปอแบบจูงแม่จูงป้าจูมาเรียกว่าทำหน้าที่เจ้าบ้านได้ดีมากเขาเรียกว่าอะไรนะจับมือป้าจูมา
แม่ครับเรียกว่าจู จับมือ
ทำหน้าที่เจ้าบ้านได้ดีมากปฏิบัติหน้าที่ต่อไปนะคะแล้วโอปอเลิศค่ะ
จริงๆแล้วแม่เห็นในความสามารถของน้องตั้งแต่ตอนไหนตั้งแต่แบบเป็นแฟนคลับน้องตั้งแต่ตอนไหน
พี่เพชรเชียร์เขาตั้งแต่ตอนเขาประกวด MUT เนาะแล้วเราก็มีโอกาสได้เจอเขาในวันที่เขาได้มง MUT ก็คือตั้งแต่ 2 ปีที่แล้วค่ะแล้ววันนี้ก็มาถึงนะคะโอปอเป็นเด็กที่มีความสามารถนะคะแล้วก็พูดจาน่ารักสวยมีความเป็นไทยสูงและที่สำคัญสมองน้องคือดีมากๆแล้วน้องก็มีโครงการทำเพื่อคนป่วยเป็นโรคมะเร็งอย่างที่รู้เนาะน้องน่ารักมากๆค่ะ
พี่เพชรมีอะไรจะฝากบอกน้องไหมนิดนึง
สุดท้ายแล้วพี่เพชรอยากให้น้องโอปอทำหน้าที่นะคะสวยทุกวันน่ารักทุกวันแล้วคนไทยก็จะแอบแบบชื่นชมน้องแบบนี้ผ่านช่องทางต่างๆในโซเชียลมีเดียแบบนี้ตลอดไปนะคะทำหน้าที่มิสเวิลด์ให้ดีที่สุดนะคะน้องโอปอพวกเราเป็นกำลังใจให้ค่ะ
มาเรื่องของพี่เพชรบ้าง
มา
เป็นยังไงบ้างแม่เห็นออกมาโพสต์ฉะเดือดเลย
พี่เพชรก็เรื่องแม่สีตางใช่ไหมคะอย่างที่รู้ๆกันเนาะว่าแม่สีตางแกก็แบบช่วงนี้แกมีปัญหาชีวิตเนาะแล้วก็พี่เพชรก็เป็นกำลังใจให้แกแล้วกันค่ะอะไรที่ผ่านมาในอดีตที่แบบว่าเคยขุ่นข้องหมองใจกันนะคะก็ขอให้แม่สีตางแบบ เลิกแล้วต่อกันเถอะแล้วสุดท้ายอยากให้แม่สีตางมีชีวิตแบบกลับมาน่ารักเหมือนเดิมแล้วก็อะไรที่มันไม่ดีก็อยากให้แม่เลิกยุ่งนะคะและอยากให้แม่มีสติพวกเราทุกคนแล้วก็รวมไปถึงแฟนคลับแม่สีตางอ่ะยังรอคอยการกลับมาของแม่อยู่นะคะเป็นกำลังใจกับแม่สีตาง ในทุกๆวันนะคะช่วงนี้แกก็อาจจะเหนื่อยหน่อยนะคะแม่ก็สู้ๆแล้วกันค่ะ
เห็นแบบว่าหลายคนบอกว่ามีช่วงชีวิตของคนเราขึ้นสุดลงสุดเนาะอย่างแม่สีตังยังไงบ้าง
เอา ง่ายๆชีวิตแม่สีตางก็เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างนะคะของคนที่เป็นคนดังเวลาที่เรามีเงินเวลาที่เรามีงานโดยเฉพาะแม่สีตางแกได้เงินเยอะเนาะค่าจ้างงานแต่ละงานแกก็ได้เงินเยอะมากๆแกอาจจะบริหารชีวิตผิดพลาดไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเงินเรื่องของคนนะคะใครที่มาเป็นคนดังในอนาคตก็เอาชีวิตของแม่สีตางหรือว่าอีกหลายๆคนที่เขาแบบ เกิดมาแล้วล้มหายตายจากไปเอามาเป็นinspiration ให้กับตัวเองนะคะ แล้วก็ไม่ให้มันเกิดขึ้นกับชีวิตของพวกคุณค่ะ
แล้วอย่างเมื่อคืนที่แม่สิตางโพสต์
ใช่
ด่าพี่เพชรอะไรอย่างเงี้ยพี่เพชร
ก็ตอนประมาณตี 3พี่เพชรก็เที่ยวอยู่เนาะก็เห็นแกโพสต์ด่าพี่เพชรอะไรเงี้ยก็ไม่เป็นไรค่ะแม่อาจจะเครียดนะคะ ก็ไม่เป็นไรไม่โกรธไม่ว่ากันนะคะ แต่ว่าแม่ก็เบาๆกับหนูบ้างนะคะ ชีวิตแม่จะได้ดีขึ้นอะไรเงี้ยค่ะ เพราะว่าเราก็เป็นคนสู้คนไงเข้าใจไหมล่ะเออเวลาหนูด่ากลับแม่ก็จะเครียดไปเปล่าๆอะไรเงี้ยค่ะ
จริงๆแล้วอะไรที่ทำให้แม่สิตางมาถึงจุดนี้ครับพี่เพชร
เออพี่เพชรพูดได้ไหมอ่ะ
ในมุม ในมุมของ
ก็คือเขาบริหารตัวเองไม่เป็นเขา manage เงินที่เขามีเยอะๆไม่ได้ แล้วก็เขาไว้ใจคนมากจนเกินไป ไม่ว่าจะเป็นคนรอบตัวเขานะคะ ก็สุดท้ายแล้วมันก็เลยเป็นแบบนี้ค่ะ แล้วก็อยากจะบอกว่างานเราเงินเราฝีมือเราสองมือสองเท้าเรานะคะ ดูแลเงินตัวเองดีๆอย่าไปไว้ใจคนอื่นไม่งั้นน่ะพอวันหนึ่งที่เราล้มมาเราจะไม่มีสักบาทเลยที่มาคอยประคับประคองชีวิตตัวเอง เป็นกำลังใจ
อย่างเห็นพี่เพชรเองก็โพสต์แบบถึงตีแบบเอาแชทมาแฉอะไร
เพราะว่าตีน้อยอะทัก
มันเกิดอะไรขึ้น
ตีน้อยจะเป็นคนที่ทักส่วนตัวมาหาพี่เพชรตลอดนะคะว่าให้ช่วยเหลือให้นู่นให้นี่อะไรเงี้ยแต่สุดท้ายแล้วทั้งหมดทั้งมวลบอกเลยนะคะ ทั้งแม่ทั้งลูกก็พอๆกันนะตีน้อยก็จะเอาช่วงนี้มาเอาเงินเพื่อหาเงินกับตอนที่แม่ตัวเองกำลังเป็นกระแสอยู่ก็ตีน้อยก็หยุดเถอะนะคะ แล้วก็ไหนๆก็เคยใช้ชีวิตร่วมกันแม่สิตางก็เคยดูแลตีน้อยมาก็อะไรที่มันเลิกแล้วต่อกันได้ก็ให้ตีน้อยเลิกเถอะค่ะพอเถอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
จริงๆแล้วแม่สิตางกับตีน้อยเขาแยกกันเพราะเขามีปัญหาหรือว่าอะไรครับพี่เพชร
พี่เพชรคิดว่าน่าจะเงินหมดแล้ว พอเงินหมดแล้วมันก็เกิดปัญหารุมเร้าเข้าใจไหมคะตอนมีเงินอะไรมันก็มีความสุขเนาะลูกได้กินอิ่มนอนหลับ แต่พอเงินมันหมดแล้วมันก็เกิดปัญหาการทะเลาะกันอะไรกันอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยทำให้เกิดการต้องแตกแยกกัน แล้วตีน้อยก็เลยก็ต้องไปอยู่กับวัดที่พ่อตัวเองบวชส่วนแม่สิตางแกก็รักหมาอย่างที่เห็นเนาะแกก็เลือกหมาสองตัวไปอยู่กับแก แล้วก็ไล่ลูกแกไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
จริงๆชีวิตแม่สิตางกับน้องหมามันผูกพันกันยังไงพี่เพชร
ถ้าในแง่ของการรักสัตว์นะคะแม่สิตางน่าชื่นชมนะคะแกรักน้องหมามากพี่เพชรเคยสัมผัสแกมาก่อนแกดูแลหมาสองตัวนี้เหมือนลูกแกเลย แล้วก็ไม่แปลกใจที่แกจะเสียใจที่วันนี้หมาแกป่วยหรือว่าเกิดอะไรขึ้นกับหมาของแกก็เป็นกำลังใจให้แม่สิตางแล้วกันค่ะ แต่ตอนนี้แม่ต้องดูแลตัวเองก่อนที่จะดูแลน้องหมาเนาะเพราะว่าตอนนี้ได้ข่าวว่ามีคนรับน้องหมาไปแล้ว เป็นกำลังใจให้แม่นะคะ
ตอนนี้กระแสของแม่สิตางก็ค่อนข้างจะแบบแรงตอนนี้พี่เพชรมองว่าตอนนี้แม่ควรจะแบบวางตัวยังไงแล้วก็ทำอะไร
แม่ควรหยุดในสิ่งที่แม่ทำอยู่ตลอดนะคะสองแม่หรือแม่อาจจะลองไปหาหมอดูไหมปรึกษาหมอทางแบบจิตแพทย์ดูไหมว่าแม่แบบยังโอเคหรือเปล่า เพื่อที่ให้แม่ก่อนอื่นเลยแม่ต้องพูดให้รู้เรื่องก่อน พอแม่พูดรู้เรื่องแล้วเดี๋ยวแม่ก็จะได้รับโอกาสดีๆกลับคืนมาหนูหวังว่าการกลับมารอบนี้ของแม่แม่จะประคองตัวเอง แล้วก็ให้แม่ได้มีเงินแบบบั้นปลายชีวิตนิดๆหน่อยๆก็ยังดีนะคะ แม่มีสติแล้วก็หยุดพูดไปเรื่อยก่อนแค่นั้นเลยค่ะ
ฟางเขาเรียกว่าฟางเส้นสุดท้าย
ใช่ค่ะ
ที่พี่เพชรหักกับแม่มันเป็นเรื่องอะไร
คือเขาไปอาศัยอยู่กับพี่เพชรที่ขอนแก่นเนาะแล้วเขาก็สร้างความเดือดร้อนแต่งเรื่องปั้นเรื่องใส่ร้ายพี่เพชรสารพัดสารเพ ซึ่งเรามีน้ำใจกับเขาเราไม่คิดว่าเราจะเจอแบบนี้ พอเราโดนกับตัวเองเราก็เลยเข้าใจก็กลายเป็นแม่ลูกที่เลิกกันไปเลยอย่างเงี้ยค่ะใช่
แล้ว ณวันนี้แม่สิตาง ตกทุกข์ได้ยากพี่เพชรพร้อมจะเขาเรียกว่าให้โอกาส
พี่เพชรไม่เคยโกรธเขาแล้วก็
แบบให้อภัยไหม
เขาบล็อกพี่เพชรทุกช่องทางนะคะเขาบล็อกพี่เพชรทุกช่องทางแล้วก็พี่เพชรไม่เคยโกรธเขาแล้วเกิดแม่เดือดร้อนอะไรก็บอกหนูหนูก็ยินดีช่วยถ้าแม่กล้าอยากจะโทรมาหาหนู กล้าที่จะโทรมาเอาโหสิกรรมซึ่งกันและกันหนูก็ยินดีที่จะช่วยแม่นะคะ ฝากบอกไปด้วยแล้วกันค่ะ โอเค ขอบคุณมากนะคะ
ถ้าไม่อยากพลาดความบันเทิงก่อนใคร อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ที่ YouTube Channel TOP DARA Facebook TOP DARA และคุณผู้ชมท่านไหนนะคะ ที่สนใจอยากติดต่อโฆษณาค่ะ ก็สามารถติดต่อมาได้ที่เบอร์โทรด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ